สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมกล่องกระดาษที่เคยเป็นที่นิยมในสมัยก่อนกันนะครับ นั่นก็คือโดราเอมอนเกมเศรษฐีทั่วไทยนั่นเองครับ โดยเกมนี้สามารถหาซื้อได้จากในเน็ตราคาประมาณ 130 บาทครับ ถือว่าเป็นของเล่นที่เอาไว้เล่นยามว่างที่ราคาถูกมากๆ โดยเกมนี้จะเป็นเกมกระดาษที่ให้เราได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่สำคัญต่างๆ ของประเทศไทย โดยจะมีตัวละครจากเรื่องโดราเอมอนให้เราได้เลือกเล่น และพาเราไปผจญภัย โดยการเดินทางก็จะใช้วิธีทอยลูกเต๋าเอาครับ ได้กี่แต้มก็เดินไปตามนั้น ถ้าเดินไปตกที่ช่องไหน ก็ให้ทำตามคำสั่งในช่องนั้นๆ ซึ่งบางทีก็เป็นช่องสมบัติก็จะได้รับของดีๆมาใช้ หรือถ้าไปตกช่องทานของว่าง ก็จะต้องหยุดเดินหนึ่งครั้ง แบบนี้เป็นต้น และเมื่อมีเงินมากพอ เราก็สามารถซื้อที่ตรงนั้นได้ โดยจะมีโฉนดให้เมื่อเราเป็นเจ้าของครับ และเมื่อเราได้เป็นเจ้าของที่นั้นๆแล้ว เราสามารถเก็บค่าเช่าจากคนที่เดินมาอยู่ในช่องของเราได้ครับ ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพัฒนาพื้นที่นั้นๆ ได้มากแค่ไหน ซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีการซื้อบ้านไว้ ก็จะได้รับค่าเช่ามากขึ้นด้วย ตามจำนวนบ้านที่เรามีครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก ยิ่งถ้าหากเล่นด้วยกันกับเพื่อนๆสัก 3-4 คนขึ้นไป ก็ยิ่งสนุกครับ ถ้าว่างๆอยากจะพักสายตาจากหน้าจอคอม ก็ลองหาเกมกระดาษมาลองเล่นกับเพื่อนๆบ้างก็ได้ครับ นอกจากจะไม่เปลืองค่าไฟแล้ว ยังเป็นการพักสายตาของเราได้เป็นอย่างดี และยังเป็นการพัฒนาสมองและทักษะในการเรียนรู้ให้กับเราได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นของเล่นราคาถูกที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปหาซื้อกันได้ครับ มีทั้งใน Lazada และ Shopee หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ